สวัสดีค่ะได้เวลาลันลารับเปิดเทอมกับกาละแมและเก็บตกกันแล้วนะคะข่าวนี้เด็กเล่นบั้งไฟเป็นเหตุโอ้โหร้านสปาเกือบไหม้แน่ นี่จ้ะน้ำไหลจักๆไม่ใช่ฝนรั่วนะจ๊ะเป็นน้ำจากรถดับเพลิงฉีดสกัดต้นเพลิงอะสิไม่หลังคาสปาชื่อดังเมืองยโสธรค่ะก็บักหำน้อยแถวนั้นน่ะเล่นพี่เลนจุดบั้งไฟจิ๋วกลางเมืองโถดูสิยังลิ้มยิ้มกันอยู่เลยแล้วมันก็หล่นใส่หลังคามุงหญ้าคาหวิดวอดวายกันไปแล้วไม่ต้องไปสปงสปากันแล้วทั้งญี่ปุ่นญี่ไทยดูดินวดได้ขาเดียวต้องลุกหนีอะคิดดูหนีกันกระเซาะกระเซิงเลยดีนะไม่มีใครเป็นอะไรแล้วใครจะไปนวดต่อให้เขาอีกขาหนึ่งเนี่ยปะโถนี่ต้องระวังนะเล่นบั้งไฟไม่ใช่เรื่องสนุกสนุกนะมันจะไฟไหม้เอานะเนี่ยอะต่อกันด้วยครูสอนโยคะขั้นเทพคุณรู้ไหมคะอายุเท่าไหร่เก้าสิบสามแล้วค่ะ นี่จ้าท่านะโยคะอาสนะยากๆทั้งหลายแหล่คุณย่าเต๋านี่ทำได้หมดค่ะเปิดคอร์สสอนโยคะอยู่ที่เมืองฮาร์เจลนะคะที่รัฐนิวยอร์กนั่นเองกินเนสบุ๊กเนี่ยบันทึกไว้เลยบอกว่าย่าเต๋านี่เป็นครูสอนโยคะที่อายุมากที่สุดในโลกจะครบเก้าสิบสี่เดือนสิงหานี้แล้วจ้ะดูรูปเก่าๆเป็นไงโอ้โหสวยเชคมากดารงดารานางแบบเป็นหมดและที่สำคัญ ดูท่าเต้นรำซะก่อน ลีลาศขนาดนี้โอ้โหเมื่อเจ้า โอ้โห โอ้โหพริ้วไหม โอ้โหโยกอายอะอายอะ โอ้โหแกคล่องแคล่วมาก เป็นไงเก้าสิบสี่นะท่านเอามาจากพี่จุ๋มปอยเด้งกันมากออกจากโรงพยาบาลแล้วไปอีกที่หนึ่งไปโรงพยาบาลสระบุรีเจอจิตอาสาน่ารักอ่ะ
จิตอาสารำไทยบำบัดโรคจบปุ๊บ จิตอาสาจูเนียร์ก็แบกอิเล็กโทนขึ้นบรรเลงปั๊บอุ้ยก็โรงพยาบาลสระบุรีเนี่ย กิจกรรมบันเทิงเขาเยอะซะไม่มีอะ
สุขใจที่ทำให้คุณป้าหายป่วย
และคุณปู่คนไข้วัย เจ็ดสิบสอง คนนี้โอ้โห เต้นสจิตอาสาปลื้มซะไม่มี พี่จุ๋มก็เลยฉลองศรัทธาชวนแดนซ์ซะให้หายป่วย แถมแยงไมค์มาฝากด้วยล่ะค่ะ
วันนี้กระชุ่มกระชวยนะคะ
ครับโอ้โหลูกก็ทำให้ผมอายุยืนขึ้นอีกหลายปี <laughs> แต่ข้อสำคัญอย่างเดียวผมไม่มีค่ารถกลับเลย
เอามาได้แต่ตอนกลับไม่รู้จะกลับกันยังไงนะอ่ะวันนี้คำถามจะว่าง่ายก็ง่ายเอ๊ะจะว่ายากหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจถามเมื่อสักครู่เนี้ยข่าวพี่จุ๋มปอยเด้งอ่ะคือแกเจ็บคอแกพากเสียงไม่ได้ถามว่าใครเป็นคนพากเสียงแทนใบว่าเป็นผู้ประกาศข่าวของไทยทีวีสีช่องสามเนี่ยแหละอะลองคิดดูนะเมื่อสักครู่ใครพากหมดเวลาของกาละแมและเก็บตกแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนมันวอน
เจ้าของคลิปรับรางวัลด้วยค่ะ
แจมแจดำแจมว้า